สวัสดีครับผม วันนี้มีแขนแต่ง เอามาให้รับชมกันนะครับ แขนแต่งงานจีนนะครับผม เป็นแขนเคฟล่า แขน 95 มิลนะครับ น็อบนี่น่าจะทำสีมานะครับ แต่มีลูกปืนนะครับ ลูกปืน 4 ตัวหมดเลยนะครับ ในราคา 250 บาท น้ำหนักอยู่ 16 กรัมนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ พร้อมน็อตพร้อมลูกปืนเลยนะครับ อยู่ที่ 16 กรัมนะครับ แขนเคฟล่าแต่งงานจีน ราคา 250 บาท เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างหนึ่ง น็อตเป็นลูกปืนมาเลยนะครับ ข้างในก็เป็นลูกปืนนะครับ แขนตัวนี้ความกว้างอยู่ 95 มิลนะครับ สวัสดีครับ อยู่ 95 มิล ความกว้างของแขน ไอ้ตัวนี้เสาน่าจะเป็นเหล็ก โคตรคุ้มครับ ราคา 250 บาท เป็นลูกปืนมาเรียบร้อย น้ำหนักอยู่ 16 กรัม เป็นงานแบรนด์จีนนะครับ รูตัวนี้อยู่ 5 กว้างอยู่ 5 มิล ยาว 8 มิล 6 7 8 สเปครูนะครับ เดี๋ยวสเปครูของแขนตัวนี้ 5 คูณ 8 มิลนะครับ น้ำหนักเบาด้วย ราคาถูกด้วย ผมบอกได้ว่าคุ้มมาก กับยุคนี้ แขนเป็นเคฟล่าสวยนะครับ น้ำหนักเบาด้วย โอเคครับ